Preview.
โอ้ยพี่ออร่าช่วงนี้อ้วนไปหมดเลยอะค่ะ ต้นแขนต้นขาก็ใหญ่พุงก็ย้อย โอ้ย
ไหนไหนไหนดูซิอุ้ยตายแล้วเซลลูไลท์เยอะมาก
ดูสิ
ผิวเปลือกส้มเยอะมากยังกับหลุมอุกกาบาตหลุมพระจันทร์เนี่ยอุ้ยนะแขนก็ใหญ่นู่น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 ดูนู่นนู่นต้องถามคุณน้องเมย์แล้วล่ะหุ่นสวยอย่างไรนะ
อะไรกันคะพี่โฟ พี่ออร่าตายละ นี่คือขาหมูคากิเหรอคะ ตายละแขนก็ห้อยมากเลยค่ะไม่ firm เลยนะคะพุงก็ใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะต้องใช้นี่เลยค่ะ Fatgirl Slen กับ Slimulator นะคะ ใช้คู่กันนะคะ เพียงแค่ทาเข้าไปแล้วก็นวดเบาๆ 2-3 นาทีนะคะ วนไปวงกลมแค่นี้หลุมพระจันทร์ของพี่โฟและพี่ออร่าก็จะหายไปมาลองเลยนะคะ
นี่นี่นี่ค่ะจัดการเลยค่ะ
นี่ วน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 โอ้ยเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เรียบเนียนขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ โอ้โหไหมคะ
โอ้โห
อย่าเพิ่งโอ้โหค่ะ ดูแขนด้วยค่ะ แขนอีกนิดนึงนะคะ
จัดการเลยค่ะจัดการแขนด้วยค่ะ
มันห้อยมากเลยนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ อย่างเงี้ย ต้องวนด้วยค่ะ
Preview.
แค่นี้นะคะ ก็จะ firm ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โอ้โหไหมคะ
โอ้โห เคล็ดลับหุ่นสวยของน้องเมย์สามารถทำได้ที่บ้านและทำได้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเคล็ดลับหุ่นสวยสไตล์ bliss สามารถทำได้ง่าย ทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ลองทายดูนะคะว่าในคลิปเนี้ยเมย์ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าทายถูกแล้วก็รับผลิตภัณฑ์ที่เมย์ใช้ไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูไม่ทันแล้วก็ติดตามได้ใน URL ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ bliss ทำได้ง่ายๆ เหมือนอยู่ในสปาค่ะ
Preview.